สวัสดีครับพบกับช่องตอง8นะครับ วันนี้ จะพามาฟังและก็พามาดูนะครับ ดูการ ปลูกมัน ที่ปลูกเสร็จแล้วนะครับปลูกดินแดงนะครับอันนี้ดินแดงนะครับหรือว่าดินดงนะครับนะ อันนี้เพิ่งปลูกเสร็จนะครับเพิ่งปลูกเสร็จได้ไปประมาณ จะ2เดือนแล้วนะครับจะเป็นปลูก มันยกล่องนะครับสายพันธุ์89นะครับ อ๋อขอโทษครับไม่ใช่สายพันธุ์89เป็นสายพันธุ์ ห้วยบงนะครับเป็นสายพันธุ์ห้วยบงนะครับเป็นสายพันธุ์ห้วยบงนะครับ แล้วแปลงนี้จะยกล่องนะครับเป็นดินแดงจะปลูก จะเป็นมันที่ปลูกหลานะครับปลูกหลานะครับจะเป็นมันที่ปลูกหลาเพราะว่ามันรอบๆนี้เขาก็ เริ่มจะลงหัวกันแล้วนะครับจะเป็นมันที่ปลูกหลาแล้วปลูกหลาแล้วก็ แถมยังจะมาปลูกช่วง ฝนตกชุกนี้ด้วยนะครับปัญหาของ การปลูกมัน ช่วงฝนตกชุกนะครับก็มันก็จะปัญหา แรกๆนะครับก็จะเป็น เรื่องของวัชพืชนะครับหรือว่าต้นหญ้านะครับต้นหญ้าที่เรา ในไร่มันนะที่เราถ่ายไปแล้วมันจะงอกไวนะครับงอกไวก่อนที่ มันสำปะหลังของเราจะงอกนะครับเห็นไหมครับนี่จะ2เดือนแล้วครับยัง เริ่มงอก ได้นิดหน่อยนะครับได้นิดหน่อยอยู่เลยนะครับเห็นไหมครับ เริ่มงอกได้กำลังจะเริ่มงอกนะครับก็อาจจะเป็นเพราะด้วย ปลูกหลานะครับปลูกหลาแล้วก็ปลูก แถมมาปลูกหลามาปลูกช้ามาตอนช่วงฝนตกชุกแบบนี้ครับนะก็อย่างที่คลิปก่อนๆที่เคยบอกว่าปัญหาแรกๆปัญหาสำคัญอีกอย่างของการปลูกมันสดในช่วงฝนตกชุกก็นี่แหละครับนะทำให้มันงอกช้านะครับแต่ในคลิปนี้นะครับในคลิปนี้จะไม่มาพูดถึงเรื่อง ถึงว่า สาเหตุของการมันงอกช้าเราจะไม่พูดถึงเราจะมาพูดถึงเรื่องการคุมดินนะครับนะก็ต้องขอโทษนะครับลืมบอกไป ในคลิปนี้จะมาพูดถึงการคุมดินด้วยการใช้ สารคุมดินหรือที่ พวกเราชอบเรียกกันว่ายาคุมนะครับยาคุมครับ อันนี้แปลงนี้เขาปลูกไปได้แล้วนะครับจะ2เดือนแล้วนะใกล้จะ2เดือนแล้วนะครับ ก็ การใช้ยาคุมส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ในไร่ ที่เห็นนะก็จะมี ข้าวโพดนะกับมันสำปะหลังนะแต่ในนาข้าวผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เพราะผมยังไม่เคยได้ไปสัมผัสนะว่าเขาใช้ยาคุม กันหรือเปล่านะที่นี่ก็จะมีวิธีใช้อยู่2ชนิดนะครับแบบที่ใช้อยู่2ชนิดครับมีทั้งยาคุมเปียก นะครับยาคุมแห้งนะครับยาคุมเปียกก็คือคุมเมื่อตอนที่ดิน มีความชื้นพอเหมาะนะครับคุมที่ตอนที่ดิน มีความชื้นพอเหมาะนะครับแล้วก็ ส่วนยาคุมแห้งนั้นก็จะฉีด ได้เลยนะครับ ได้ตอนที่ดิน แห้งๆได้เลยนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพของแต่ละชนิด ยาคุมแต่ละชนิดมันจะ ให้ประสิทธิภาพสูงสุด ในสถานะดินที่แตกต่างกันนะครับ ยาคุมแห้งก็ต้องเป็นดินที่แห้งจะให้ประสิทธิภาพ ได้เยอะนะครับ ส่วนยาคุมเปียกก็จะต้องใช้ในดินที่มีความชื้นพอเหมาะถึงจะใช้ได้ ถึงจะมีประสิทธิภาพสูงนะครับ ยาคุมนะครับยาคุมนี่ ส่วนใหญ่เราจะใช้เวลาคุมตอนที่พอเราปลูกเสร็จเราก็ฉีดคุมไปเลยนะครับ หมายถึงว่าเราจะไม่ฉีดตอน มันที่งอกตาแล้วมันที่งอกตาแล้วแบบนี้ครับเราจะไม่ฉีดครับ เราจะฉีดในตอนที่ เราปลูกเสร็จแล้วเราก็ฉีดเลยนะครับ ก็คือเราจะไม่รอให้วัชพืชหรือว่าหญ้างอกนะครับ เราจะไม่รอให้วัชพืชหรือหญ้างอกนะครับ เพราะว่า ถ้าเราปล่อย เกิน3วันนะครับ ข้อกำหนดของเขานะครับของทาง เกษตรนะครับ ทางเขาเรียกว่าอะไรนะทางที่เขาทดลองมาที่เขาค้นคว้าวิจัยมานะ ทางเทคโนโลยีการเกษตรนะครับเขาบอกว่าการฉีดยาคุมนี่จะต้อง ฉีดให้ไวก่อน3วันนะครับ ฉีดให้ไวก่อน3วันหลังจากเราปลูกพืชแล้วนะครับ ฉีดให้ไวก่อน3วัน อย่าให้ช้าเกิน3วันนะครับนะต้องรีบฉีดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาคุมชนิดเปียก หรือว่ายาคุมชนิดแห้งนะครับ แล้วจะให้ได้ผลมากที่สุดนะครับ การเตรียมแปลงครับ การเตรียมแปลงของ การปลูกพืชนะครับ หรือว่าปลูกมันสำปะหลังนะครับ จะต้องกำจัดหญ้าที่มีอายุข้ามปีนะครับ จะต้องกำจัดหญ้าที่มีอายุข้ามปี หรือว่าหญ้าที่มันงอกมาแล้วนะ จะต้องกำจัดหญ้าให้เหลือน้อยที่สุดนะครับนะให้เหลือน้อยที่สุดไม่ใช่ว่า เรา จะฉีดยาคุมนะครับ เราปลูกเสร็จเราจะฉีดยาคุมโอ้โหแต่หญ้าข้ามปีหรือว่าหญ้าที่มันเหลือจากปีที่แล้วนะยังเต็มอยู่ครับ ไปฉีดนะครับ มันจะไม่ได้ผล มันจะไม่ได้ประสิทธิภาพครับ อันนี้ตามที่เขาวิจัยมานะ ตาม ทางเทคโนโลยีการเกษตรอะไรผมก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะไม่เอ่ยชื่อนะเขาวิจัยมาแล้วนะครับนะว่า จะต้องกำจัดหญ้าข้ามปี หรือว่าหญ้าที่มันตกค้างในปีที่แล้วให้ เหลือน้อยที่สุดนะครับ ให้เหลือน้อยที่สุดเพื่อที่จะได้ เป็นการกำจัด หญ้าที่กำลังจะเกิดมานะครับ ให้ได้ประสิทธิภาพถึง 100% นะครับ ยาคุมแต่ละชนิดนะครับ อายุของการคุมของมันนั้นจะไม่ถึง3เดือนนะครับ บางคนเข้าใจผิดนะคิดว่า3เดือนคุมอยู่3เดือนคุมอยู่ไม่ใช่นะครับ เพราะคนส่วนใหญ่แล้วก็จะพูดรวมๆนะ ว่ายาคุมคุมไปเลย3เดือนอยู่3เดือนอยู่ไม่ใช่นะครับ ยาคุมตั้งแต่นับตั้งแต่วันที่ฉีดวันแรกนะครับ จะมีอายุในการคุมหญ้า หรือว่าคุมวัชพืช หรือว่าคุมเมล็ด หญ้าที่จะงอกนะครับ จะอยู่ประมาณ2เดือนครึ่งเท่านั้นนะครับ อายุของมันจะคุมได้แค่2เดือนครึ่งเท่านั้นนะครับ คราวนี้นะครับ พอหลังจาก2เดือนครึ่ง เรา ก็เตรียม ใช้วิธีอื่นกำจัดหญ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้คนถากนะครับ หรือว่าใช้ การฉีดยาหญ้านะครับ นี่แหละครับ เห็นไหมครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ การใช้ยาคุม เราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่า ยาคุม ใช้ในแต่ละพื้นที่ เราจะต้องใช้ในจำนวนปริมาณเท่าไหร่นะครับ ในกรณีที่เป็นดินทรายนะครับ อันนี้ผมจะบอกคร่าวๆนะ ในกรณีที่เป็นดินทรายนะครับ มันสำปะหลังเราปลูกที่เป็นดินทรายนะครับ เราจะใช้ สารอะลาคอนะครับ สารอะลาคอหรือว่าสารยาคุมนี่แหละครับนะ ใช้ในปริมาณแค่500นะครับ แค่500ซีซีนะครับ แค่500ซีซีนะครับ แล้วเราก็ผสมกับน้ำ ในถังของเรานะครับ ถังสีเขียวถังที่เราจะฉีดนะ ไม่ใช่ในถัง ไม่ใช่ในถัง สเปรย์ไม่ใช่ในถังเป้นะ ในถังที่เราจะฉีดนะครับนะ เราก็ผสมน้ำ500ซีซีผสมเข้าไปนะครับ จะใช้ได้นะครับ จะใช้ได้ ประมาณ เราจะผสมในน้ำ จะใช้ได้ประมาณ1ไร่นะครับ จะใช้ได้ประมาณ1ไร่นะครับ ถ้าเราสมมุติเรามี10ไร่เราก็คูณเข้าไปนะครับ ส่วน ถ้าเราจะมาคุมในดินแบบนี้ครับนะ ในดินที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยนะ มันเป็นดินแดงนะ ดินดงหรือว่าดินเหนียวค่อนข้าง เป็นดินเหนียวแล้วนะ สรุปแล้วก็จะเป็นดินเหนียวนะครับ ทรายก็จะน้อยนะครับ เราก็จะใช้750ซีซีนะครับ ผสมกับน้ำถังเขียวนะครับ1ถังนะครับ ก็จะได้1ไร่นะครับ แต่ถ้าเรามีฉีดมากกว่านั้นเราก็จะ ผสมคูณเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีคร่าวๆนะครับ คร่าวๆ ก็คือ แล้วแต่นะครับว่าแล้วแต่ คุณภาพของตัวยานะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็สาร ยาคุมหรือว่าสารคุมนะครับ สารคุม วัชพืชนะครับ มันมีหลายชนิด มันมีหลายยี่ห้อก็แล้วแต่คุณภาพนะครับ แล้วแต่คุณภาพของ ยี่ห้อของเขานะครับนะก็อยากจะให้ลองนะครับ อันนี้เป็น คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมาบอกวิธีการ คุมหญ้านะครับ เพราะว่าเมื่อเราคุมหญ้าได้แล้วนะ ในระยะเวลาช่วงมันที่กำลังงอกแบบนี้นะ ถ้าเราปล่อยให้หญ้ารกนะครับ ในคลิปก่อนๆที่ผมเคยบอก มันก็จะทำให้ต้นมันเราเหลืองนะ อันนี้เขาคุมอยู่เลยนะครับนะ อันนี้จะ2เดือนแล้ว ยังไม่เห็นหญ้าสักต้นเลยนะครับนะ แปลงนี้นะครับ แปลงดินแดงนะครับ แปลงดินแดงหรือว่าดินดงนี่ส่วนใหญ่แล้วต้องบอกไว้ก่อนครับ มันจะเป็นหญ้าปากคอกนะครับนะหญ้าปากคอก แล้วก็หญ้าต้นคลามผีนะครับไอ้หญ้าปากคอกหรือว่าหญ้าข้าวเปลือกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันจะมาขึ้นแต่ดินดงนะครับ ดินดงนี่ เป็นพระเอกเลยนะครับหญ้าปากคอก แล้วเป็นหญ้าที่กำจัดยากมากนะครับ ครับเป็นหญ้าที่กำจัดยากมาก ก็แล้วขึ้นไวนะครับ ขึ้นเร็วโตเร็วนะครับ เราก็ต้องรีบฉีดยาคุมนะครับ อันนี้เราต้องรีบฉีดยาคุม อันนี้2เดือนแล้วครับ2เดือนยังไม่เห็น ต้นหญ้าสักต้นเลยนะครับ จะ2เดือนแล้วนะครับยังไม่เห็นต้นหญ้าสักต้นครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็เริ่มจะมาแล้วครับหญ้าปากคอกเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ ขนาดฉีดไวนะครับเนี่ยนี่คือหญ้าปากคอกนะครับเห็นไหมครับ เริ่มมาเหมือนกันครับ แต่ก็ยังนะครับเพิ่งจะแทงหน่อมา นี่แหละครับนะ ส่วนการ ฉีดยาคุมนะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะฉีด โคมต้นมันสำปะหลังได้เลยนะครับหมายถึงว่าเราปลูกเสร็จเราก็ฉีดตามหลังนะครับ เมื่อก่อนผมก็ กำลังปลูกอยู่นี่แหละนะเจ้าของไร่เขาก็จ้างอีกชุดหนึ่งมาฉีดยาคุมตามหลังนี่แหละครับนะโอ้ก็เหม็นนะครับเหม็นมีกลิ่นหน่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นสาร ไม่เป็นอันตราย มาก ต่อสุขภาพมากมายอะไรนะครับนะครับ ขนาดคุม2เดือนนะครับ ขนาดคุมจะ2เดือนแล้วครับ อันนี้เขาใช้วิธีคุมเปียกนะคุมเปียก เพราะว่าตอนที่เขาปลูกนั้นฝนมันก็อย่างที่บอกมันที่แปลงนี้มันปลูก ช่วงปลูกสายปลูกหลาปลูกช้านะครับ ก็มาโดนช่วงฝนตกชุกพอดีนะครับเห็นไหมหญ้าข้าวเปลือกอันนี้น่าจะหลงเหลือจาก ปีที่แล้วนะครับเป็นกอเก่า นะครับ มันงอกมาใหม่นะ นี่ครับหญ้าข้าวเปลือกหรือว่าหญ้าปากคอกไอ้ตัวนี้แหละสำคัญนะครับ ในช่วงเวลาที่เราคุม นะครับ เดือนถึง2เดือนครึ่งนี้เราก็มีเวลา นะครับมีเวลาหลาย มีเวลาที่จะคิดหลายเรื่องนะครับ มีเวลาที่จะเอาเวลาตรงนั้นไปเตรียมแผนการว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับ เกี่ยวกับไร่มันสำปะหลังเรานะครับ ถ้าไม่คุมนะครับ ถ้าไม่คุม ถ้าคนมีเหมาะสำหรับคนที่มีพืชขอโทษนะครับเหมาะสำหรับคนที่มี ไร่เยอะๆนะครับ ยาคุมนะครับ อันนี้เป็นข้อ พิเศษนะครับสำหรับไร่เยอะๆนี่สมควรนะครับ สมควรจะต้องใช้ยาคุมนะครับ เพราะว่าถึงเวลาหญ้ามันขึ้นมา มันสำปะหลังเรายังไม่โต ยังไงก็เสร็จนะครับ ฝนตกหรือไม่ตกนะครับ ฝนดีหรือไม่ดี งอกมันเรางอกหรือไม่งอก หญ้าหรือวัชพืชมันไม่สนใจนะครับนะมันตั้งใจจะงอกมาอย่างเดียวเลยครับนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากบอกไว้นะครับ เกี่ยวกับการใช้ยาคุมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลง ยาคุมที่ เขาใช้กันส่วนใหญ่นะคือใช้ครั้งเดียวอยู่นะเดี๋ยวผมจะลง ให้ดูนะครับนะคลิปต่อไปนะคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องตอง8นะครับเกษตรกร นะครับก็ยังอยู่ที่ไร่มันสำปะหลังเหมือนเดิมอ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับลืมอีกอย่างหนึ่งว่า ยาคุมไม่สามารถ กำจัด ไม่สามารถคุม มันสำปะหลัง ที่เหลือได้นะครับหมายถึงว่า ไม่มีผลต่อ เศษมันสำปะหลังที่เราตัดไว้ในไร่หมายถึงว่าเศษมันครับเห็นไหมไม่สามารถคุมได้นะครับไม่ใช่ว่าเห็นมันสำปะหลังเรางอกเยอะเราฉีดยาคุมหมายถึงว่าไอ้ เศษเหลือของมันสำปะหลังนะ กิ่งที่เราตัดปีที่แล้วนะมันเหลือมันงอกมาแบบนี้ มันคุมไม่ได้นะครับอย่าไปฉีดนะครับเสียเวลาเสียค่าจ้างแล้วก็เสียยานะครับนะอันนี้ต้องใช้คนขุดนะครับใช้จ้างรายวันมาขุด นะครับจ้างรายวันมาขุดแบบนี้ขุดง่ายๆแบบนี้ครับ ถ้าขุดง่ายแบบนี้ออกได้ครั้งเดียวจบนะครับแต่ถ้าขุดถ้ามาสับยอดสับยอดนี่2 ถึง 3 ครั้งนะครับแต่ถ้าจ้างคนมาขุดครั้งเดียวจบนะครับครั้งเดียวเดี๋ยวมันก็แห้งนะครับเดี๋ยวมันก็แห้ง ได้นะครับ แล้วอีกข้อสำคัญนะครับในการฉีดยาคุมขอแถมอีกครั้งนะครับกำลังจะไปไม่ไป ขอแถมอีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญจริงๆนะครับ ยานะครับ อย่าใช้ยาคุมนะครับฉีดตอนมันใกล้จะลงหัวนะครับ หรือใกล้แปลงที่เขาลงหัวแล้วนะครับหรือว่าแปลงของเรา มันกำลังจะลงหัวแล้วนะแล้วเราอย่าไปฉีดยาคุมนะครับ อย่าไปฉีดยาคุมนะครับอย่าไปโดนต้นมัน ไม่งั้นเสร็จนะครับมันเราจะไม่มีหัว นะครับมันเราจะไม่มีหัวนะครับ ก็ฝากไว้นะครับข้อสำคัญที่สุดคือห้ามฉีดยาคุมในขณะที่มันเรากำลังเริ่มลงหัวนะครับนะ ก่อนจะฉีด ฮอร์โมนอะไรถ้าใช้ถังเดิม กรุณาล้างถังให้ดีนะครับไม่งั้นจะผิดพลาดอย่างมหันต์นะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ